โอ้ว้าว โอ้ว้าวทำไมฉันถึงได้ยิ้มแป้นขนาดนี้ โอ้ว้าว ไม่นะ
นี่ทุกคนรู้หรือยังว่าสถานีแห่งความสุขตอนนี้มี TikTok แล้วนะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกดหัวใจให้กับคลิปของเราด้วยนะครับ สนุกแน่นอนฮาแต่ละคลิปบอกเลย
สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีแห่งความสุขนะครับ วันนี้มีของขวัญครับผมเอามาให้ มีของขวัญมีคนส่งของมาให้ผม เป็นของขวัญครบรอบวันเกิดของผมครับผม ซึ่งวันเกิดของผมเนี่ยมันก็ตรงกับวันที่ BNK48 ได้ทำการเดบิวต์รุ่นที่1นะทำการเดบิวต์ไปเมื่อ 4 ปีก่อน แล้วก็ตรงกับวันที่ปล่อย MV เพลงดีอะด้วยครับ ใช่ครับผมวันที่ 2 มิถุนายนที่เพิ่งผ่านมานี่เองครับ ก็อวยพรให้ผมหน่อยนะครับผมเนาะถึงจะช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่า ยังมา Happy Birthday กันนะครับ วันนี้ครับผมของที่จะเอามาของที่เป็นของขวัญเนี่ยเขาบอกว่าเป็นของ BNK48 คือในกล่องนั้นมีแต่ BNK48 เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าไอ้ของในกล่องนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ไป นี่ครับผมของที่พี่สาวคนสวยนะครับ เป็นพี่รหัสนะครับเขาส่งมาให้เขาเลิกตามแล้วล่ะเขาไม่ก็ได้ตามแล้วเขาก็เลยแบบ อยากให้ของ BNK เนี่ยมาอยู่กับคนที่ยังตามอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับผมว่าไอ้ของตรงนี้เนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ไอ้เนี่ยผมจับดูแล้ว แฟ้มแน่นอนตรงนี้แฟ้มกับหนังสือนิตยสารเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ข้างหลังอาจจะรกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการแกะของเรานะครับ เดี๋ยวกล่องเอาไว้ก่อนนะ เอาเป็นซองก่อนนะครับ นั่นไงผมว่าแล้วนะครับ นิตยสารนะครับ นี่นะครับ นิตยสารแคสนะครับผม มองขึ้นไปตรงนี้ผมก็เห็นของผมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่ครับนิตยสารแคส ฉบับที่148หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ชัดๆใกล้ๆผมว่าทุกคนต้องมีแหละเนาะ <laughs> ต่อไปอีกอย่างหนึ่งในกล่องนะครับ อันนี้เป็นของบ้านมิวสิกนะครับผมนี่ ของบ้านมิวสิก ของบ้านมิวสิกมีอะไรเนาะ ผมไม่เคย <laughs> ผมไม่รู้อ่ะหนังสือโอ้เล่มที่ระลึกนะครับ สวยสวยงามมาก ก็ในนี้ก็จะเป็น fan art อะไรประมาณนี้ครับผมเป็น fan art เนาะ จึ๊บ ก็จะเป็นหนังสือ fan art นะครับผมซะส่วนใหญ่เนาะที่เป็น ขอบคุณ มิวสิกครับผมเป็นหนังสือของบ้านมิวสิกนะครับ เดี๋ยวเก็บใส่เข้าซองก่อนนะเสียงคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไมค์ มันหาไมค์ไม่เจอนะครับมันรีบนะครับต้องถ่ายเดี๋ยวอารมณ์มันจะหายไปก่อน ต่อมาคือแฟ้ม ตามที่คาดไว้ครับผม แฟ้มเปล่าๆโอ้ยนึกว่าจะมีรูปอาจจะอยู่ในกล่องนี้ไง เป็นแฟ้มริเวอร์นะครับก็มี มาใส่อันนึงแล้วเนาะ สำหรับกล่องนี้ก็หมดไปแล้วไม่ใช่กล่องซองครับผมซองนี้หมดไปแล้วนะจ๊ะ ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ซองหมดแล้วนะ ต่อมาคือของใหญ่ ของเราครับคือกล่อง โอ้ ต้องหาอะไรก่อนนะกล่องเนี่ย หาอะไรมาตัดจิ้มจิ้มมันหน่อยนะครับเจอแล้ว ผมเนี่ยบอกเลยว่าช็อปออนไลน์ จนอาจจะได้ก็เรียกว่า skill การแกะกล่องสีทองนะครับแกะกล่องสินค้าครบ 1,000 ครั้งอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับได้แล้วนะครับ ก็เปิดเลยเนาะ จะพูดทำไมวะก็เปิดดิ โอ้โห Happy Birthday นะครับ รู้กันแค่นี้พอว่าข้างในเขียน Happy Birthday ไม่ต้องรู้ครับเขียนอะไรต่อ โอ้ว้าว โอ้ว้าวทำไมฉันถึงได้ยิ้มแป้นขนาดนี้โอ้ว้าวไม่นะ เอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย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  อ่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนที่จะวู้ว้าวไปกว่านี้นะครับ นี่ กล่องดินสอของ BNK48 ถ้าจำไม่ผิดทำร่วมกับสมใจนะครับ ข้างในยังมีอีกนะครับข้างในเป็นเข็มกลัดครับ เป็นเข็มกลัด กับแมกเนต เข็มกลัดนี่ก็มีของ ปูเป้ครับเข็มกลัดปูเป้ ของซิงเกิลที่6แล้วก็เข็มกลัด ปูเป้ของเลือกตั้งซิงเกิลที่6แล้วก็เข็มกลัดของจิ๊บของเลือกตั้งซิงเกิลที่6ครับส่วน magnet ก็มี ของเจนนิสครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งใกล้ๆชัดๆไปเลย ของเจนนิสแล้วก็ของออม นี่คือของออมนะครับ แล้วก็ของ ไม่อยากแงะเลยเป็นรอยหมดของแก้วนะครับผม ของแก้ว นี่ก็คือทั้งหมดในกล่องสมใจโอเคเป็นวันเกิดที่เยี่ยมมากเลยนะครับ <laughs> ต่อมา โอ้ เอาเข็มกลัดให้หมดก่อนแล้วกันนะครับเอาเข็มกลัดให้หมดก่อน เข็มกลัด <coughs> ตื่นเต้นจนเสียงเพี้ยน หลุดคีย์หมดแล้วเนี่ย เอ้ยเนาะ อ่ะเข็มกลัด ก็มีเข็มกลัดของจิ๊บครับของจิ๊บ เข็มกลัดของตาหวาน นะครับ แล้วก็เข็มกลัดของแก้วครับผมโอ้ผมลืมบอกไปครับผมพี่สาวคนนี้ของผมเนี่ยเขาโอชิแก้วนะครับอดีตเคยโอชิและปัจจุบันก็ เลิกโอชิแล้วครับเขาก็เลยส่งของมาให้ผมนะครับนี่คือสาเหตุนะครับเขารู้สึกว่าเขาจะไปตาม เกาหลีหรือจีนนี่แหละนะครับที่เป็นบอยแบนด์นะครับผมเนาะ ต่อมา กล่องริเวอร์ครับ ริเวอร์ ก็อย่างที่ทุกคนคุ้นเคยก็จะมีแผ่น อะไรประมาณนี้เขาใส่อย่างนี้นะครับ เขาให้เอาสองแผ่นนี้ใส่แล้วค่อยเอา โฟมเนี่ยทับอีกทีหนึ่งนะครับ จบริเวอร์ตอนนี้ริเวอร์มี3กล่องแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ใช่3 2กล่องแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไป เอาพวก เขาเรียกว่าแผ่นพับใบปลิวก่อนนะครับที่ พี่สาวผมเก็บมา โอ้ เยอะเว้ยเยอะนะเนี่ยไม่ธรรมดา อ่ะนี่คือแผ่นพับใบปลิวนะครับ อันนี้ ของบ้านเชอปรางตอนเลือกตั้งซิงเกิลที่6ครับ ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย แล้วก็ข้างหลังก็มีประมาณนี้ครับเป็นรายละเอียดนะครับว่าวิธีการเลือกตั้งแล้วก็คำเชิญชวนที่จะให้เรามาเลือกตั้งกันนะครับ ต่อมาก็เป็น ของบ้านมิวสิกครับนี่บ้านมิวสิก แล้วก็ข้างหลังก็ Music We Vote You นะครับนะ ผมไม่รู้ว่ามันโฟกัสหรือเปล่าอ่ะผมมองไม่เห็นเลยผมใช้กล้องหลังถ่ายนะครับถ้าไม่โฟกัสก็ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมา นิตยสารสำหรับคนอยากรู้เรื่องญี่ปุ่นนะครับ ฉบับเมษายน 2561 นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีรูปอิสรินะ มีรูปโมบายแล้วก็มีรูปไข่มุกผมว่าข้างในน่าจะมีอีกนะครับ ขึ้นน่าจะขึ้นปกเฉยๆแหละเพราะผมเปิด ดูแบบเร็วๆแล้วไม่เจอนะครับเอ้ยนี่ครับ นี่คือรูป ข้างในปกนะครับผม ก็จะมี3คนอย่างที่บอกครับอิซึรินะโมบายแล้วก็ไข่มุกนะครับ ก็เป็น นิยามของโอนิกิริของ สาวๆ BNK ทั้ง 3 คนนะครับผมว่านิยามของโอนิกิริของเธอคืออะไรและอันสุดท้าย บัตรสมาชิกยาโยอินะครับโอ้ ผมตามหาอยู่นะอันนี้เป็นบัตรของไข่มุกครับ บัตรไข่มุก ยาโยอิไว้มีโอกาสผมก็จะไปกินนะครับแต่ผมคงไม่ใช้บัตรหรอกผมเก็บไว้อยู่ดี <laughs> เมื่อกี้มันหลุดผมก็เลย จะใส่ให้นะครับ รูปร่างตอนเปิดมาครั้งแรกก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่านะมันมีช่องเสียบ มันมีช่องเสียบอยู่ แต่ผมไม่รู้ว่าข้างในนี้มันเคยมีอะไร Card Member Special Limited Editions นะครับผม ต่อมา ที่รองแก้วที่รองแก้วนะครับผมให้ดูความหนาก่อน โอ้โห ผมว่าอันเนี้ยหลายคนตามหาอยู่นะครับ เนี่ย โอ้ยตายโหรู้เลยว่าใช้แล้วพวงกุญแจของปันนะครับผมมันต้องมี โอ้โห